ผมคิดดูแล้วนะฮะว่ากิจการโรงแรมของผมเนี่ยมันอาจจะไม่ตอบโจทย์ผู้ที่มาท่องเที่ยวเดินทางใน Rust ทีเดียวนะฮะ ผมจึงทำการปิดกิจการโรงแรมลงไปนะครับ ลาก่อนนะฮะโต้งโฮเทล ส่วนในวันนี้นะฮะผมก็เลยใช้เงินที่ได้มาจากการขายกิจการโรงแรมไปนะครับ มาเปิดกิจการใหม่ที่ชื่อว่าโต้งแท็กซี่นะฮะ บริการรับส่งผู้โดยสารนะครับ ทั่วทุก map ทุกมุม map เลยก็ว่าได้นะฮะ มีเบอร์โทรให้พร้อม เพียงแค่คุณโทรมา โทรเข้ามาเดี๋ยวนี้ คือโรงแรมเนี่ยอาจจะเป็นที่พักให้กับนักท่องเที่ยวได้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็อาจจะไปไม่ถึงที่ที่เขาต้องการนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วแท็กซี่เนี่ยตอบโจทย์ที่สุด ปลอดภัยแน่นอน ส่งฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โต้งแท็กซี่ โทร สองเก้าศูนย์สาม เก้าแปดหกสาม อันนี้เป็นเบอร์ในเกมนะฮะ ไม่ต้องโทรมานะครับ มันคือเบอร์ในเกม เรารอจนเช้าแล้วนะฮะ ยังไม่มีใครเรียกใช้บริการโต้งแท็กซี่เลยนะฮะ มีใครแถวนี้ไหมครับ จะให้ไปส่งที่ไหนไหมครับ เรียกใช้บริการโต้งแท็กซี่ได้เลยนะครับผม เอาไงดีฮะ เราจะรอรับโทรศัพท์ที่บ้านหรือว่า วิ่งรถหาลูกค้าดิ ลองขับไปแถวแถว power plant แล้วกันข้างล่าง สวัสดีครับ มีใครอยู่แถวนี้ไหมครับ บริการแท็กซี่ฟรีครับผม น้องหมา เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวลืมลืมลืมมันกัดทะลุได้ อือหือ โอ้ยหมาเกมนี้ มันกัดทะลุเรือทะลุรถได้ สวัสดีครับผม มีใครสนใจใช้บริการแท็กซี่ไหมครับ โต้งแท็กซี่บริการฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เรียกใช้ได้เลยครับผม โอ้ทางตันซะละ ไปทางนี้ก็ได้ หรือว่าวันเสาร์ก็อยู่บ้านกัน เงียบเหงาเหลือเกิน สวัสดีครับ แป๊บนึงนะ ไหนๆก็มาละ ลืมเอาของเก็บอีก โอ้เดี๋ยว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  คู่อริเก่า ไปเร็ว รถ คัมออน ไอ้นี่ก็ขยันกัดจังเลยเฮ้ย เออ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าสนใจใช้บริการแท็กซี่ไหมครับ อ้อ
โอ้
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน โอ้โห เจ้าหมีบ้าแกทำให้ฉันเสียลูกค้า อ่ะ ไม่เป็นไร เรามีรถสำรอง หยุดเลยนะ เจ้าหมา ทำไมมันเยอะจริงแถวนี้ เอ๊ะ แถวนี้หรือเปล่าเมื่อกี้ ผมมาถูกทางไหมเนี่ย ไม่ชินทางเลย ซ้ายมือตรงนี้ เออ น่าจะใช่ น่าจะใช่ อ่า ใช่ใช่ รถคันนี้ โอ้โห ยังอีกไกลเลยเนี่ย เอ่อ อ๋อ เลี้ยวซ้ายตรงนี้ อ่า เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ หิวไหมครับ กินอะไรก่อนไหมครับ
เออใช่ครับผมหิวมากเลย
จัดไปเลยครับ คุณลูกค้าจะไปที่ไหนครับ ฟรีครับ วันนี้ฟรีครับ
มีโรงแรมไหมครับ
อ่า โรงแรมเจ๊งไปแล้วครับ
ไป เค สิบสองก็ได้ครับ
คุณลูกค้ารู้ทางไหมครับ
ผมว่าต้องกลับหลังนะ
อ๋อ อ๋อ ใช่จริงด้วยครับ
อันนี้ลูกค้าคนแรกหรือเปล่าครับเนี่ย
อ่า คนแรกเลยครับ คนแรกเลย
โอ้โหเป็นเกียรติมากครับ
ครับผม ขอบคุณมากเลยนะครับ เอาอีกแล้ว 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 วิ่งตามมาอีกแล้ว ขับผ่านไม่ได้เลย
ชื่อฮาร์ดครับผม
คุณฮาร์ด
ครับใช่ครับผมเลี้ยวเลี้ยวขวาเลี้ยวเลี้ยวขวาครับ
อ๋อ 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 โทษทีครับ โทษทีครับ ใช่ตรงนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ครับผม
คุณลูกค้าจะไปรูทใช่ไหมครับ
ครับผมขอบคุณมาก
จะไปไหนต่ออีกไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
โอเคครับ เดี๋ยวผมรอตรงนี้ครับ เป็นไง บริการส่งถึงที่ ผมรอได้ ลูกค้าไปนานมากเลยครับ เริ่มจะเป็นห่วงแล้ว ลูกค้ายังโอเคอยู่ไหมเนี่ย ขอไปเช็คดูหน่อย คุณลูกค้าครับ คุณลูกค้าครับ
ผม
อ๋อ ยังอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
นึกว่าหายไปแล้ว นี่ไงโต้งแท็กซี่ โทรกลับบ้านก่อน ถ้ามีคนรับสายแล้วชัวร์เลย อ่า โอเค ยังปลอดภัยอยู่ ถ้ามีคนรับสายแสดงว่าบ้านหายไปแล้วนะฮะ เออ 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 เดี๋ยวรถความ
หลุม ว่าผมไปไม่ได้แล้วครับ
เดี๋ยวผมช่วยดันครับ ได้ไหมครับ
เดี๋ยวผมลองถอยดู
โอ้ ขอบคุณมากเลยครับ ผมเหลือแค่แปดแล้วครับ คุณลูกค้า คุณลูกค้าเอารถผมไปได้เลยนะครับ
โอ้โห
เลือดผมจะหมดแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวก่อน ก่อนไป
โอ้
ผมขอถ่ายรูปหน่อย <laughs> หนึ่ง
ได้ครับ
หนึ่ง สอง ผมว่าลองเปลี่ยนสถานที่ไปหาผู้โดยสารบ้างดีกว่านะ ตรงนั้นมันหนาวเหลือเกิน สวัสดีครับ มีใครสนใจใช้ TAXI ไหมครับ โอ้ โอ้หมาหมาหมาอีกแล้ว โอ้ เดี๋ยว ยิงใครเนี่ย ยิงหมายิงผม <laughs> เอ่อคุณลูกค้าหรือเปล่าครับ
สวัสดีครับอะอะไรนะครับ
เอ่อใช่คุณฮาร์ดหรือเปล่าครับ สนใจขึ้น TAXI ไหมครับ ส่งฟรีครับ
อ๋อ ไปด้วยครับ ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
คุณฮาร์ดครับผม ยังอยู่ไหมครับ คุณฮาร์ดคุณฮาร์ด เอ๊ะ เหมือนได้ยินเสียงเมื่อกี้ อ่ะ ไหนๆมาแล้วก็แนะนำให้รู้จักซะเลย นี่คือโต้ง TAXI นะครับ นี่คือร้านของผมเปิดใหม่ โต้ง TAXI โทรได้เรียกได้
อันนี้คือเบอร์โทรเหรอครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมง ใช่ครับ นี่คือเบอร์โทร สามารถโทรได้ อ้าว มีแชทมา TAXI เอ็ม สาม เอาอย่างนี้ อย่างนี้ดีกว่า ไหนๆเอ่อคุณเจมส์ก็มาแล้ว คุณเจมส์เดี๋ยวบอกทางให้ครับ โอ้ยไม่ไกลเลย เอ็ม สาม ใกล้ๆ คุณฮาร์ดหรือเปล่าครับเนี่ย
ครับ
คุณฮาร์ดรอดมาได้ยังไงครับเนี่ย
ใช่ครับ
รอดมาได้อย่างอภินิหาร ทำไมผมถึงไม่รอดเมื่อกี้
อันนี้เขาจะไปไหนเนี่ยครับ
เอ่อเขาติดรถมาด้วยครับ
คนไหน TAXI เนี่ยครับ
อย่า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 ถือปืนแล้วโอ้
มีใครจะไปที่ไหนต่ออีกไหมครับ เพื่อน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 คุณฮาร์ดชื่ออะไรครับ
ชื่อทีมครับ
คุณทีมครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปรวมสามคนเลยได้ไหมครับ หนึ่ง สาม ไปแล้วนะครับ เจอกันครับ
ครับผม
เรียบร้อย ถือว่าไปได้สวยกับการบริการ TAXI วันแรก เอ๊ะ เอ้า นี่นั่งมาตลอดเลยเหรอ ผมเพิ่งเห็น
นั่งอยู่เบาะหลังแล้วมันจะไม่เห็น
ไม่เห็นจริงๆ ขอบคุณมากเลยนะฮะคุณเจมส์อุตส่าห์มาขับรถให้ผม โอเคฮะ เรียบร้อยวันแรกกับการให้บริการ TAXI ของโต้ง TAXI นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ